ครูมีหนังสือเล่มใหม่ที่ดีมากสองเล่มนี้คือฤทธิ์แห่งใจและเข็มทิศเศรษฐี พวกเราไม่ค่อยมีเวลาอ่านครูก็เลยมาอ่านให้ฟัง ความคิดของเราก่อสร้างชีวิตของเราขึ้นมา ชีวิตคือความคิดที่ต่อเนื่องเป็นชุดๆ เกิดดับติดต่อกัน เรารับรู้ชีวิตผ่านการตีความของเรา พวกเราคิดดูสิคะ ชีวิตของเราอ่ะคือความคิดที่ต่อเนื่องเป็นชุด ชีวิตของเราที่จริงแล้วคือชุดความคิด ถ้าชุดความคิดของเราอ่ะเป็นชุดความคิดที่แย่ เราก็จะมีชีวิตที่แย่ แต่ถ้าชุดความคิดของเราอ่ะเป็นชุดความคิดที่ประเสริฐ เป็นชุดความคิดที่เบิกบาน เป็นชุดความคิดที่น่าปิติยินดี เราก็จะมีความคิดที่น่าปิติยินดี นี่คือเหตุผลที่ครูถึงย้ำกับพวกเราเสมอว่า เราอ่ะจะต้องมีชุดความคิด มีความคิดอ่ะแต่ละวินาที แต่ละวินาที แต่ละวินาทีอ่ะต้องดูแลมันให้ดีที่สุด ชีวิตของเราเป็นอย่างที่เราคิด แต่เราเลือกได้ว่าเราจะคิดอย่างไร แปลว่าเราเลือกชีวิตของเราได้ อ่ะ อันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต สถานการณ์ที่เราไม่ชอบนั้น เป็นเรื่องราวที่เล็กมาก เล็กที่สุดเมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ในตัวตนที่แท้จริงของเรา พวกเราฟังซ้ำอีกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันเล็กมาก มันจิ๊บจ้อยมากอะพูดง่ายๆ ถ้าเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณของเรา เรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันเล็กน้อยมากเหลือเกิน จงค้นให้พบว่าเราเป็นใคร เกิดมาเพื่อทำอะไรบนโลกใบนี้ ในการเดินทางเพื่อค้นหานั้น เราจะได้รับทั้งความหมาย ทั้งทิศทาง ทั้งความสุข ความพึงพอใจและความสำเร็จ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ เติบโต เรากำลังอยู่บนเส้นทางแห่งความเป็นเลิศ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้ เติบโต เรากำลังอยู่บนเส้นทางของความเป็นเลิศ ตัดสินใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างตำนาน ไว้เกื้อกูลชีวิตผู้คน ดังนั้นการเลือกภาพที่เรามีในใจสำคัญที่สุดนะคะ หัวใจสำคัญคือตัดสินใจให้อภัยกับทุกคนค่ะ